ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิไปซีดเบ็ดให้เบิ่งคือเก่าครับผมมีหยังมากมายครับผม <laughs> ตื่นแต่ดึกครับผมตีสามก็ตื่นตีสี่ก็ตื่นครับว่าแต่ได้ไปซีดเบ็ดคันมื้อสิไปเฮ็ดงานตีลีลากลีเลียอยู่ว่าซั่นนี่
ทักเอิ้นกันแต่ตีสอง
เออ เอาจังถามรอชมเบิ่งครับว่าหนุ่มน้อยสิไปซีดเบ็ดปลาหยังให้เบิ่งครับมื้อนี้ <laughs> มามาไปกันเลยครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ นี่ เอ้า ก็ตึงแต่กัน ก็ยังมันแห้งเลยนะ นี่กูเหงาว่ะ
ไอ้เอามือจีบปลาล้างเจ้าประกอบ
โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับ โอ้ โดนแล้วครับ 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 อืม โอ้โหสู้ครับสู้ ขึ้นมาสิลูกพ่อ ยังบ่ทันยอมนะครับ โอ้ อยู่อยู่ อยู่อยู่ ธรรมดา พอได้พอได้ปิ้งอยู่โอ้ใสสวยครับ บ่บ่ โอ้ตัวนี้ไซสวยครับ ไซโลนะครับ นี่ครับแต้มแรกมือนะครับ กับอีดำปากอีดำ อีกาขาปีกผมนะครับนี่ นะครับ กับประคบ ใส่โล่นะครับใส่สวยเลย อืมกระสูบนะครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิ่งแป๊บนึงครับผม โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โห โอ้ยติดตัวพร้อม อุ้ย แน่นตึกเลย ไม่ออกเลย
เกิดเกิดจะพูดอะไรเกิดเกิดจะพูดอะไร
ปลาอยู่บนนี่ปลาอยู่อยู่ ปลาอยู่นะครับ โอ้โห
ต่อต่อยังมาต่อต่อหมอเปล่า
เออ อุ้ย อุ้ย
รู้เลยป่ะ
เอาออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกออกออกแล้ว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 ใหญ่ซะด้วย ใหญ่ซะด้วย ตีประคบว่างั้นมันเปลี่ยนแนวตีกระสูบนะครับ ก็ถือถือสิวะ นี่บอกว่าประคบกินนะ แต้มที่สองนะครับนี่ ถือๆนะครับถือๆนะครับ โอ้โห หวานจ้อยไหมจ้า
หมาน้อยหวานด้วยไม่ได้แล้วครับ
โอ้โหตัวนี้ที่กิน เขาป้าแล้วเขาป้าแล้ว โอ้โห ออกมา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 แล้วออกมาแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่อยู่
ก็ตัวนี้ที่กินคืองานว่าขึ้น โอ้ใส่โล่ครับกระสุบ โอ้โห
เอาเขาได้บอก
บ่บ่บ่
ไม่หลอดแต่บอกวน
โอ้ ใส่โล่นะครับใส่โล่นะครับ ใส่โล่นะครับ
โอ้ยปอ อู้ไงอยู่ตัวละ
ไงอยู่ดิ
เอาขึ้นหาเลยเอาขึ้นหาไหม
โอ้ใส่โล่นะครับ ดูไซส์นะครับ โอ้โห อุ้ยเก็บไม่ได้ตัวโอ้โหหลุดพอดีครับ โอ้โห มึงใส่นะครับ กระสูบใส่ โล่กลัวนะครับโล่กลัวนะมีแท้นะครับนี่ กลัวอยู่คืองัดคักแท้ โอ้โห อ้วนๆเลยนะครับ มื้อนี้ได้แบบเกียร์ขี้ดินอ้อมนะครับมื้อนี้ <laughs> รุดพอดีนะครับเมื่อกี้นี้ <laughs> จะเสียเลี้ยงปลาสูตรใหญ่วะเกม จะเสียเลี้ยงปลาสูตรใหญ่วะ
ตัวแก่แล้ว เหลื่อมใจเลยนะ
โอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอุ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห โอ้โห จะเสียเรื่องปลาสูตรใหญ่วะวันนี้ โดนอีกแล้ว
ไปกอดเก่าอ่ะ
เบิ่ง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 ปลาถือเบ็ดเกมเบิ่งปลาถือเบ็ดเบิ่งปลาถือเบ็ด เอ้า ตัวนี้ใส่รับแขกครับตัวนี้ อย่ากวนอย่ากวน โอ้โห โอ้โห
ไม่รอแต่ก่อกวน
มันบ่ยอมอีหลีนะครับปลากระสูบซี่นี่ ไปใส่ละไปใส่ละไปใส่ละมาทำไม ตัวที่สองนะครับกระสูบนะครับ ถึงแต้มที่สามนะครับ โอ้โห เกียร์ขี้ดินลงอ้อมหมดเลยครับ นี่ เอายึดกระสอบอีก <laughs> นี่นะครับมดหลอกๆนะครับ <laughs> โอ้สวยงามครับผม นี่ครับแต้มที่สามของผมนะครับ ต้องเลยต่อหมอที่สองไปหน่อยหนึ่ง
โอ้ไปของกูได้ยัง
มา โอ้โห
โอ้โหปะขาว นี่แหละนี่แหละที่ว่าไอ้ฟาดหางเรามันเรียนมันเรียนเยอะ
อืม โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโอ้โห โดนแล้ว
ปลาไหลเป็นภาระคนอื่น
โดนแล้วครับ ก็ไม่หวานเท่าไหร่นะมันออกเสียน่ะ โอ้ มันถือนะครับปลานี่มัน ก็คือกระสูบนะครับปลานี่มันคิดถือๆนะครับ
ตัวเนี่ย นะเป็นไงกี่
กะลีเอ้ยกะดี อืม
ไม่หลอกแต่ก่อกวน
มันก็อยู่อยู่นะ
เดี๋ยวนี้นะปลาก็ไปถือกันว่านะ
ใหญ่อยู่ในเกม ใหญ่อยู่นะ
ไป
ก็ครบนี่แหละ
หาเรื่องเราปลาสุดท้าย
นี่ ก้อหลังนะครับตัวนี้ผมว่าก็ถือๆนะครับ ตัวนี้เกี่ยวหลังครับ ใส่สวยนะครับ นี่นะครับ เว้ยก้อปากอยู่ดอก นี่นะครับ ปลาแม่น้ำนะครับ ผลงานคลิปนี้นะครับปีประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงกว่านะครับ ปลากินยำเช้านะครับนี่ โอ้ยตัวนี้โลกว่าๆนะครับเอ้ยเห็นไหมครับ ผมตั้งชื่อกันมาเบ็ดชุดนี้ว่ากากาพริกนะครับนี่ <laughs> นี่นะครับ ไซส์ดูไซส์ประคบตัวนี้สิสองตัวนี้สิ เอ้ย <laughs> จังครับ หมานครับทริปนี้กับหมานครับผม